เถียงกัน
ทะเลาะกันเรื่องเลขบ่ลูก
ครับ
อืม
เป็นงูเป็นงู ปู่ดำเป็นงู ปู่ดำเป็นงูใหญ่ก็ไหว
ปู่ดำเป็นงูใหญ่
ครับของมันยืนมองอยู่นะ
นะ
งูใหญ่เลย โอ้ได้ยินเสียงไหมคึกคัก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 
ปู่กว้างเป็นอะไรลูก
ปู่กว้างเป็นเสือใหญ่
ปู่กว้างเป็นเสือใหญ่
ครับ
โอ
ปู่ดำเป็นงูใหญ่นะ
้ อืม
สู้กันใหญ่เลย
นะ
เถียงกันเรื่องเลข
อืม
เถียงกันเรื่องเลข
อืม
ของมึงไม่ออกของกูออกของมึงออกของกูออก
โอ้ เหรอ
เถียงกันเราเรียกให้ไม่เหี่ยง
เออ
ผมมันรีบมาเข้าร่างไม่เหี่ยง
ฮะ
มองผมมันรีบเข้าร่างไม่เหี่ยงเลย
เหรอ
ครับ ตัวหาผู้วิ่งจะรับสายทุกคนเลยนะ
นะ
สู้กันปุ๊บก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ น่ากลัวมาก
โอ้ปู่กว้างกับปู่ดำสู้กัน
ครับ
โอ้ปู่ดำก็ว่าของปู่ดำเลขปู่ดำจะออก
สู้กันใหญ่ ครับ
ปู่กว้างก็ว่าของปู่กว้างจะออก
ครับ
โอ
เถียงกัน้นะพ่อนะ
เออ
เถียงกันเถียงกันเรื่องเลข
เออ โอ้
อะไรกันไม่รู้
งูกับเสือสู้กันบ่ลูก
ครับ สู้กัน
ปู่ดำเป็นงูใหญ่ปู่กว้างเป็นเสือใหญ่
ครับ
โอ
เดี๋ยวจะสู้จะชนะไหมวะนะเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวคอยดูคนนี้ชนะ
้ ฮะ เออ
คนนี้ชนะคนนั้นเรียกคนนั้นออกแล้วนะ
เออ
พอไฟไหมฟังนะเดี๋ยวคนนี้ชนะคนนั้นเรียกคนนั้นออกแล้วนะ
โอ้คนไหนชนะเลขคนนั้นจะออก
ครับ เดี๋ยวนะ
อืม
เงินยืนมองอยู่นะ
เออ ถุงเงินก็ยืนดูอยู่บนโลก
สู้กันอยู่ สีนินกลัวมันอยู่กับไม่เฮียง
อืม
พี่หนุ่มก็ยืนมองกับไม่เฮียงอยู่
อืม
พี่หนุ่มยืนมองกันอยู่ ปูดำขี่ช้างมาแล้วนะ
เออ
ขี่ช้างมาตัวหนึ่งอ่ะ ขี่ช้างมาตัว
ปู่ดำขี่ช้างมา
ครับมาแล้วมากินทิพกันเมา
ปู่ดำก็กินเมาเหมือนกันบ่ลูก
ครับ เมา กินด้วยกันเมา
อืม
กินน้ำทิพย์เมาแล้วก็เถียงกัน
เออ
จะบอกลูกกูอันนี้ก็ลูกกูนั่นก็ลูกมึงนั่นก็ลูกกูลูกกูพูดมึงได้ยังไง
เออ
ไม่พูดเพราะเลย
เออ
ของเงินไม่ได้ยินพูดไม่เพราะ พูดไม่เพราะเลยพ่อ
นะ
พูดไม่เพราะเลยทั้งสองคนเลย
โอ้พูดกันไม่เพราะเลย
เมา ครับ เมาพูดไม่เพราะ
อืม อืม
คนอะไร
โอ้ทำไม
เมาแล้วพูดไม่เพราะ
ไม่ให้คนหนึ่งออกก่อนล่ะทำไมจะต้องออกพร้อมกันนะลูก
ไม่รู้
เออ
น่าจะออกคนละงวดนะพ่อเนาะ
เออน่าจะออกคนละงวดก็ได้
เดี๋ยวจะให้แม่เฮียงพูดก่อน
เออ
แม่เฮียงพูดก็ถึงจะฟังแม่เฮียง
จะให้ปู่ดำหรือปู่กว้างออกก่อนก็ตกลงกันก็ใครก็อยากออกก่อนอีกล่ะ
ใช่
อืม
ก็จะออกก่อนไง
อืม
คนไหนออกก่อนก็ชนะคนนั้น
อืม
เฮียงเดี๋ยวให้แม่เฮียงพูด ถ้าแม่เฮียงพูดก็จะพัง
อืม
ฟังแม่เฮียงพูด ไม่เฮียงไม่อยู่
เออ
แม่เฮียงโมโหวันนั้นน่ะ ไม่มีใครอยากกลับบ้านปู่ดำก็ไม่อยากกลับปู่กว้างก็ไม่อยากกลับ
อืม เออ
วันนั้นแม่เฮียงโมโหว่า
อืม
อะไรก็ไม่ให้กิน2 วันนะแม่ยังไม่ให้กินอะไรเลย
อืม
แม่ยังโมโหมาก
อืม เดี๋ยวนี้ยังทะเลาะกันอยู่เหรอลูก
ยังทะเลาะกันสู้กันอยู่พ่อ
เนาะ
งูไม่สู้เสือนะ
ฮะ
งูไม่สู้เสือนะ
งูไม่สู้เสือเหรอ
ปู่ ดำปู่กว้างกัดคอปู่ดำกัดหางปู่ดำ
นะ เออ
ใช่ใช่ใช่ปู่ดำไม่สู้ปู่กว้าง ปู่ดำเป็น กัดเต็มเลย
อืม
เสือกัดปู่ดำ เสือกัดปู่ดำพ่อ
อืม
สงสัยปู่กว้างชนะแน่เลย
เออ
เต็มเลยเลือด
ฮะ
งูบาดไปแล้ว เสือกัดงู
โอ้เสือกัดงู
ครับ แล้วก็นะ
โอ้โอ้สู้กันใหญ่เลยบ่ลูก
ระวังนะ ครับ โอ้โหดูสิ เฮ้ยสู้กันขนาดนี้
อืม
ผมพี่หนูกลัว หนูกลัวแล้ว พี่หนูกลัวงูแล้วงูมันใหญ่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ฮะ
เท่าโอ่งเลย งูใหญ่มากเออทับเสือแล้วเสือ
อืม
ขึ้นต้นไม้แล้ว เสือขึ้นต้นขามแล้ว เสือวิ่งขึ้นต้นขามแล้วกระโดดลงมาใส่งูแล้ว
อืม
เสือมันกระโดดลงมาใส่งูแล้ว
อุ้ยพูดค่อยยังลูกไม่ได้ยิน
เสือมันวิ่งขึ้นต้นไม้
ฮะ
เสือวิ่งขึ้นต้นไม้
เสือขึ้นต้นไม้
เสือวิ่งขึ้นต้นไม้ กระโดดมาใส่งู
อืม
ดูสิกัดคอปู่ดำนะ
อืม
โอ้โหสิพ่อ สู้กันใหญ่เลย
อืม
ลองไหม โอ้โหบอกว่า ระวังนะ6 3 2 6ไม่ใช่ไม่ใช่6 4 2 6 4 2 6 6 4 2 6 โอ้
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นนะลูก
ไม่รู้ตะโกนบอก เสือพูดได้
เออ
ไว้เสือพูดได้ กูจะออกให้ตัวนี้จะออกให้ตัวนี้6 3 4 6 3 4กูจะออกให้ได้6 3 4กูจะออกให้ได้
โอ้
กูพูดตะโกนใหญ่เลยเป็นเสือตะโกน
โอ้ โอ้ปู่กว้างเป็นเสือตะโกนใหญ่เลย
พูดได้เสือพูดได้ตลก
เออ
ตลกไม่ก็ไหว
เออ
พูดได้งูพูดไม่ได้เป็นงูพูดไม่ได้
โอ้ งูพูดไม่ได้
เสือพูดได้
มันทำไมถึงพูดไม่ได้งูถูกกัดคอแล้วลูก
งูถูกกัดคอเสือกัดคองู
อ๋อ
ดูสิ โอ้โหคนเลยหนุ่มพี่หนุ่ม อย่าไปยืนตรงนั้นมาเข้ามา
อืม
พี่หนุ่มกลับมา เห็นไหมสู้กันใหญ่เลย
อืม
พี่หนุ่มก็กลัวเหมือนกัน โอ้หนักเลยดูสิดูสิ ไม่เฮียงไม่เอานะไม่เฮียงไม่ใกล้เลย
เออ เออ
ไม่เฮียงไม่ใกล้ งูไม่ใกล้เลย
อืม ยังไม่มีใครแพ้เลยลูก
ยังเลยครับ ผมว่าจะนอนแล้วก็ไม่เฮียงนั่งสมาธิอยู่ก็ไหว
อืม
นั่งสมาธิ อยู่ๆก็เถียงกันเสียงอู้
อืม
อู้ อู้ อู้อู้เสียงเสือมันร้อง
อืม
ร้องนึกว่าอะไร พี่หนุ่มบอกไม่เฮียงไม่เฮียงดูทำโอ้เถียงกันใหญ่แล้ว
เออ
พี่บอกนี่ไม่เฮียง ผมยังเข้าร่างไม่เฮียงเลย
เออ
ก็ไหวเลย ดูสิ เปิดพี่ซีฟังเลย
ฮะ
เลยเปิดเลยไลฟ์สดให้พี่ซีฟังเลย
เออ
สุดเลย สุดเลยนะ
มันไม่ได้แล้วลูกมันไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
อืมเออ
ทัน
พ่อทำคลิปสั้นนะลูก เพราะว่าเสียงถุงเงินก็ไม่ค่อยดังก็เลยไม่ได้ยิน
ไม่ไหวดูสิขัดกันใหญ่แล้ว
นะ
ฮะ ขัดกันคนไหนจะตายนะ
เออ
ปู่ดำแน่ๆเลย
เออ
ปู่ดำเป็นแผลเยอะเยอะเลย
โอ้
ปู่ดำแน่ๆ
เออ
ทำไมไม่สู้ปู่พ่วงนะ
เออ
ผมมันก็จะนอนแล้วนั่งสมาธิเหนื่อยก็มาทำอย่างนี้อีก
เออ โอ้ก็เลยมาทะเลาะกัน
นะ
อืม
เป็นอะไรก็ไม่รู้
เออ
พูดกันไม่รู้เรื่องไงแก่แล้วยังไม่รู้
เออ
เดี๋ยวให้ไม่เฮียงพูดแล้วตรงนี้ก่อน
โอ้
ให้ไม่เฮียงผสมแล้ว
ปู่ดำยังขู่ไหมลูกโอ้ปู่กว้างยังขู่ไหม
ขู่ครับ
ครู
ขู่ปู่ดำอยู่
อืม
ขู่สู้กันอยู่
อืม
ปู่ดำงูเอาหางตีเสือ
อืม
เขี้ยวเสือ
อืม
ปู่ดำอาหางเขี้ยวปู่พ่วง
อืม
ปู่พ่วงกัดหาง
อืม
กัดหางเอางูพันเสือ
อืม
งูพันนะพ่อนะ
อืม
พันปู่ดำ
อืม
ปู่ดำพันปู่พ่วง
อืม
ปู่พ่วงกัดหาง
อืม
กัดคอ ดูสิสู้กันใหญ่เลย พี่หนุ่มถอยมาถอยมา ถอยมาก็ไปในห้องไม่เฮียงไป
อืม
ก็ไปในห้องไหม
อืม
มันอยู่คนเดียว หนุ่มก็ไปในบ้าน
สู้กันอยู่ไหนอยู่ลูกอยู่หน้าบ้านเหรอ
อยู่หน้าบ้านครับ
อืม
ดูสิ
ปู่ดำกับปู่กว้างสู้กัน
ปู่พ่วง
ปู่ดำก็อยากให้เลขปู่ดำออกปู่กว้างก็อยากให้เลขปู่ดำปู่กว้างออก
ดำปู่ดำ ครับ ปู่ดำพูดเลย
ก็เลยว่าถ้าใครชนะเลขคนนั้นจะออกเลยลูก
ครับเขาบอกว่า ถ้าคนชนะจะให้ออกเลยเขาบอก
เออ
คนไหน ชนะให้ออกเลยนะ
เออ หยุดยังลูก
วางเลย
ยังไม่หยุดเหรอ
ครับเดี๋ยวตรงนั้นจะแปลงเป็นงูเหมือนกัน
แปลงเป็นงูไปทำไมลูก
เดี๋ยวตรงนั้นจะแปลง เป็นงูไปห้าม
โอ้ ไปห้ามปู่ดำกับปู่กว้าง
เป็นงู นะ เดี๋ยวแปลงนะ
เอ้า
แปลงไปตรงนั้นไปแล้วนะพ่อนะ
แล้วเลขใครจะออกแล้วลูกตอนนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่ยังรู้
อืม
ไม่ยังรู้
อืม
เดี๋ยวไม่ยังรู้นะ เดี๋ยวตรงนั้นไปแปลงเป็นงูก่อน
อืม
เงินมันแปลงเป็นงูไปหาสูบไปหามดอก
เออ
เอ้ยอยู่หน้าบ้านตาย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 พ่อไหว
เออไม่ยัง
เป็นงูสิเงินเป็นงูใหญ่
อืม
ออกไปหาปูดำปูกวางสู้กันอยู่
เออ
เป็นเอียงไงเนาะจังเป็นจังซี่ นุ่ม
เป็น
นุ่ม ปูดำเป็นแผลหมดเลย
อืม
กัดคอกัดหางมุนหมดเลย
อืม
พาด
ปู่ดำกับปู่กว้าง เพิ่น ทะเลาะกันว่าสิให้เลขผู้ใดออกเนาะครับเนาะปู่ดำก็ว่าสิให้เลขเจ้าของออกปู่กว้างก็ว่าสิให้เลขเจ้าของออก น้องถุงเงินก็เว้าบ่ได้ยินคักปานใดครับ FC ครับผมเพิ่นว่าปู่ดำขึ้นไปอยู่ปลายว่าขามบ่ว่าซั่นห้อง634 634ว่าซั่นว่าครับ FC ครับผม634 634ว่าซั่น บางทีห้องไปห้องว่าบางทีก็643 643ครับ FC ครับผมของปู่ดำนะครับเด้อ FC ครับผม เพิ่นห้องขึ้นอยู่เนาะครับเนาะ FC ครับก็ฟังให้คักเด้อครับเด้อเพิ่นอยากให้ผู้ใดปู่ดำก็ว่าเลขเจ้าของสิออกปู่กว้างก็ว่าเลขเจ้าของสิออกครับ FC ครับผมก็เลย ก็เลยชิงกันสู้กันนะครับ FC ครับผู้ใดชนะผู้นั้นออกผู้นั้นว่าซั่นครับ FC ครับผม เอาให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม ทางช่องเป็นสื่อกลางเป็นแนวทางสื่อเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ